ดีป้า โชว์ผลงานรอบ สาม ปี ช่วยพลิกโฉมประเทศไทยด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลในทุกมิติ สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลแถลงผลงานสำคัญในรอบ สาม ปี ภายใต้แนวคิด The Premier by depa ชูความเป็นแถวหน้าด้านการส่งเสริมและพัฒนาประเทศด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลในทุกมิติ ทั้งภาคเศรษฐกิจสังคม และความร่วมมือระดับนานาชาติผ่านผลสำเร็จจากกลไกส่งเสริมและสนับสนุนที่ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมเผยแผนการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการเป็นองค์กรแถวหน้าที่ส่งเสริมและนำพาไทยสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลอย่างยั่งยืน รายละเอียดเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ครบรอบจริงๆก็เป็นผลการดำเนินงาน สาม ปีของดีป้านะครับ เราตั้งมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม หกสิบ จริงๆเป็นพระราชบัญญัติเฉพาะให้หน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่จะทำให้เศรษฐกิจและก็สังคมเนี่ยเข้าสู่ระบบดิจิทัลนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราดำเนินการมาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำให้คนไทยทั้งหมด หกสิบเจ็ด ล้านคนเนี่ยมี literacy นะครับ เราพยายามอย่างหนักหน่วงเลยกับเด็กนักเรียนที่จบกลับมาใหม่นะครับมาทำงานด้วยกันเพื่อขับเคลื่อนระบบเศรษฐกิจแบบใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมพร้อมรองรับในเรื่องของ เอ ไอ Big Data Cloud Computing นะครับ ไอ โอ ที หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงในวิวัฒนาการใหม่ๆในอนาคตนะครับ เราส่งเสริมให้เกิดตัว Digital Startup ที่จะเป็นทรัพยากรสำคัญของประเทศนะครับ เราส่งเสริมให้เกิดประชาชนในภาค Real Sector เนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี เกษตรกร หรือแม้แต่โรงงานอุตสาหกรรมมีการมีการ adopt ใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีไปไม่น้อยกว่า สองร้อย โรงงานด้วยกันนะครับเรามีการดำเนินงานในการส่งเสริมชุมชนเนี่ยประมาณสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชุมชน แต่ให้ความรู้ไปถึง ห้าร้อย ชุมชนด้วยกัน ชุมชนเนี่ยคือการกระจายความเจริญสู่ท้องถิ่น เพราะฉะนั้นเราอยู่ส่วนกลางอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เรามีการพัฒนาคนไปแล้วไม่น้อยกว่า สามหมื่น คนด้วยกันในสาย professional นะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นผลงานที่เราทำไม่ได้คนเดียว แต่เราทำกับเพื่อนก็เลยมาแถลงให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับ แต่โครงสร้างพื้นฐานจำเป็นที่คนไทยต้องเรียนรู้จากพื้นฐานอาชีพเดิมวัฒนธรรมเดิมเนี่ยเราคิดว่าหนึ่งโครงการคือเราจะทำเรื่องของ Drone University ไม่ใช่เฉพาะพวก expert เท่านั้นที่บินได้ แต่ชาวบ้านก็บินได้นะครับสอง เอ ไอ for all เอ ไอ for all หมายความว่าไม่ใช่ เอ ไอ ที่เป็น academic แต่เป็น เอ ไอ ที่เศรษฐกิจทำได้ อุตสาหกรรมทำได้ ผู้ประกอบการทำได้ เราทำทุกอย่างให้มัน simplify เพื่อคนไทยทั้งหมด แต่ไม่ได้ทำทุกอย่างอยู่บนฟ้า แล้วคนไทยจับไม่ถึงนะครับ อันที่สามเรามองภาพว่าการวาง positioning ของประเทศไทยที่เราทำเรื่อง Thailand Digital Valley เนี่ยเราอาจจะต้องรุกหนักหน่อย เพราะว่าเพื่อนบ้านเราก็วิ่งในฐานะที่เราเป็นหนึ่งในประเทศอาเซียนนะครับ เมืองไทยจะก้าวพ้นผ่านต้องมีกลุ่มอุตสาหกรรม New Wave Thailand Digital Valley จะเป็นหนึ่งโครงการสำคัญ ในขณะเดียวกันการเตรียมพร้อมรองรับของคนไทย เราเตรียมตัวให้คนไทยรู้และประยุกต์เข้าใจในเรื่องเทคโนโลยีดิจิทัลไม่พอ แต่ต้องเตรียมพร้อมรองรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Cyber Security เรื่องของข้อมูลส่วนบุคคล สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เฉพาะคนไทยอย่างเดียวนะครับ ผู้ประกอบการที่ผ่านโควิดใน scenario ที่สอง หรือยังอยู่ในช่วงของโควิดใน scenario ที่สอง ก็จำเป็นต้องรู้นะครับ นั่นคือ สาม โครงการที่เราจะทำในปีหน้าครับ